มือพ่นสีลำนอนดู สวยงามครับ อืม อ่ะฟ้อนจักบาทแหน่เร็ว ตึ๊ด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 
แจ๋ว
ครับ ผมกวางครับ สุดยอดครับผม
แสนพลอครับ หลายๆนะพี่น้อง แมนอยู่เจ้า
อ่า ไปล็อกกุญแจบ้านคนนู้นคนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เลาะภาษาอีสานเนี่ยแปลว่าเอ่อเที่ยวไปเรื่อยเที่ยวล่องเอ่อเลาะ
อ๋อเที่ยวไปเรื่อย
เลาะไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม บอสอีสานพาเลาะอีกเช่นเคยนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิมา ดัดแปลงนะครับขาตั้งเก่า ใช้เป็นเหล็กเอ่อป้องอ้อยนะครับผม <laughs> นี่นะครับ แข็งๆไปเลย อันเก่ามันงอนะครับนี่ สังเกตเบิ่งอันนี้มันงอนะครับของเวฟร้อยสิบเนาะ นี่ครับ อันนี้ขา ขาตั้งแต่งมันสิเป็นสแตนเลสนะครับ มันงอแหละ ผมก็เลยตัดไป modify ใหม่ อันนี้ก็ <laughs> ตกแต่งเฮ็ดเป็นตีนเด็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้สิเป็นงานดิบนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ตอนทำสีกันเลยครับผม มา พ่นสีกันเลยครับ อันนี้ใช้สีดำด้านนะครับ สีดำด้านเลย
เอาเข้าไปรอบแรกเข้าสีก็ให้มันติดๆไปก่อน
มือพ่นนะครับนี่ มือพ่น
อืม
บุรุษน้อยลูกภูสี
อืม
อืม อันนี้พ่นรอบแรกพ่นบางๆนะครับ
อืม
คือจั่ง ฟ้อนนอนนั่นน่ะ
อืม
<laughs> มือพ่นสีลำนอนดู สวยงามครับ อืม
มาตัวนี้ครับ
รอบแรกก็ ประมาณนี้นะครับผม
อืม
นี่นะครับ รอบแรก ว้าว ก็สวยงามอยู่เดะล่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวมา รอบสองสิพ่นสู่เบิ่งครับพี่น้อง ครับผมนี่ก็สิเป็นการพ่นรอบสองนะครับนะ บุรุษน้อยลูกปูสีคือเก่า
อืม
ทำการแสดง ในฐานะ มนต์แคนไหมไทยว่าซั่นว่า อ่ะฟ้อนจักบาทแหน่เร็ว ตึ๊ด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 
<laughs>
ครับมาใส่กันโลดบัดทีนี้
มาชมตอนใส่กันครับพี่น้อง
อืม เข้าได้บ่ล่ะ
ฮึม ดัดแปลงรูปตีนครับ
สมาธิ อันนั้นเท่านี้
ไม้
แม่งคือบ่ลงอะ
ไม้แขวนเสื้อครับ
ครับอันนี้ก็ ใส่สปริงเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้สปริงแข็งแรง ใส่ยากแหน่ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นตีนน้อยๆ นิ้วตีนตาฮักตาฮักนะครับผม <laughs> ก็ใส่เหล็กป้องอ้อยแข็งๆเลยบาดนี้ น่าสิทนอยู่ คันรอยเสียมบ่แตกก็ ถือว่าใช้ได้ครับผม ครับมื้อนี้ก็ มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ